ทำทริม สวัสดีครับ วันนี้ ครัวลุงต่ายบ้านพุทธรักษ์นะครับ ก็จะพาชมสวนหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะครับ ทำใหม่ๆก็ค่อยทำไปนะครับกำลังจัดสวนใหม่นะครับ เสาธง ครับ สวน ตัดแต่งกิ่งใหม่นะครับ สวน หน้าสำนักงาน เทศบาลตำบลฟ้าหยาด คนสวนนะครับ ทำแต่เช้า ตัดใหม่กัน ทางนู้น นะครับชาดัดก็ เดี๋ยว กำลังแตกยอดนะครับตัดแต่งใหม่ ต้นจานนะครับดอกจานบานสะพรั่งหน้าแล้ง ต้นจานเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอมหาชนะชัยนะครับ สะอาดสะอ้านมากนะครับ ตัดแต่งกิ่ง ดูโล่งตา ทางนู้นก็ศาลหลักเมืองนะครับ วันนี้ก็จะมีงาน ศาลหลักเมืองนะครับ งานงิ้วเขาเรียกนะ งานแต่ที่นี่เรียกงานศาลหลักเมืองพระเรืองชัยชำนะ ในสวน นี่ ทำ เป็นรูปเหมือน พญานาคนะครับ ปราสาท ก็ตัดแต่งมาถึงฝั่งนี้แล้วยังไม่ได้เก็บใบไม้เลย
ต้นนี้ หาสักวันหาแนวใส่
ครับ ท่านรองนายกกำลังสั่งงาน สวัสดีครับท่านรองครับ ชมสวนนะครับกำลังตัดแต่ง
หาแนวใส่
สวนสวย ชมสวนกัน นี่ก็ตัด ออกนะครับมันสูงมาก ใบก็จะน้อยลงนะครับ สวนสวย มุมหนึ่ง สวยของเรา พามาเดินทางนี้ แล้วก็ค่อยไล่มานะครับ เพิ่งตัด ไม่ได้เก็บเลย แต่นี่ก็เหมือนพญานาคเลยนะหันหน้ามาทางศาลหลักเมืองครับ สวยนะฮะ ถ้าตัดแต่งดีๆ จะสวยมาก นี่บ่อน้ำพุยังไม่ได้ ปรับปรุงนะครับพอดี มอเตอร์มันเสีย ศาลาแปดเหลี่ยม แล้วก็จะลด เปิด ไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ให้แห้ง หน้าหนาว มองไปทางนี้ก็ อาคารสำนักงานนะครับ ก็จะมีถนนขั้นอยู่ เรียงได้สวยมากครับ นี่กำลังจับผ้ากันทางนู้นครับ เตรียมรถแห่ อันนี้ก็จะพามาดูตรงจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ต้นสูงๆในต้น ของร.10นะครับต้นไม้ประจำรัชกาลที่10จากนี้ตรงศาล ศาลพระภูมิศาลพระภูมิศาลเจ้าตายายนะครับ นี่ก็ต้นจาน ออกมาสวยครับ ที่เห็นตัวนี้นี่คือต้นจาน ต้นจาน ต้นคูนนะครับ ต้นคูน ดอกจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้ นะครับ ดอกจะเป็นสีขาว ถ้าเห็นส่วนมากมันจะเป็นสีเหลืองเนาะ ครับ ไป พามาชม นี่หน้าเสาธงหน้าอาคารสำนักงานนะครับ สวยงามมาก ทางนี้ สวยๆ ครับวันนี้ ก็พามาชมสวนนะครับ ที่สำนักงานเทศบาลตำบลฟ้าหยาดนะครับแล้วคลิปหน้า ลุงต่ายพากินพาเที่ยวพาทำอะไรที่ไหนนะครับพาชมอะไรนะครับก็คอยติดตามนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ ชมสวนเทศบาลตำบลฟ้าหยาด สุขดีแท้